ครับสวัสดี FC ทุกๆท่านสำหรับบรรยากาศภาพนี้ จะพาไปชมภาพบรรยากาศหน้าแล้งบนภูเขา ซึ่งภูลูกนี้ก็เป็นภูสำเภาหรือภูตะเภาจังหวัดชัยภูมิสำหรับคนเมืองที่อยู่ป่าคอนกรีตไม่ได้ดูป่าไม้และภูเขา ทางช่องของเราก็ได้เดินทางขึ้นไปชมบนภูสำเภาเพื่อจะไปดูรอยพระพุทธบาท ที่บอกว่ามีบนภูสำเภาทางคณะช่องของเราก็ได้เดินทาง และนำภาพบรรยากาศบนภูหน้าแล้งมาให้ทุกท่านชมกันสำหรับคนเมืองที่ไม่ได้ขึ้นภู สภาพตอนนี้ก็เป็นหน้าแล้ง ดูรอยมีไฟไหม้ป่าไหม้ใบไม้พอสมควร อีกสักหน่อยหน้าฝนก็คงจะชุ่มชื่นร่มรื่นไปด้วยป่าโจดป่าไผ่ทำให้ชาวบ้านมีที่เก็บหาอาหารเป็นหน่อไม้หน่อโจดชมภาพบรรยากาศภูสำเภาหรือภูตะเภาอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิไปด้วยกันเลยครับ ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในการชมบรรยากาศไปด้วยกันครับ